ตัวนี้แตรครับ แตรบ้านโป่งบ้านโป่ง8รูลม ใครใช้อยู่ผมรับโมนะครับ ตัวนี้เป็น8รูลม มีใครเคยใช้กันไหมครับ เป็น8รูลม เส้นนี้จะเป็นเส้นไฟนะครับ ไฟแต่เดิม เราแยกเอามาจากแต่เดิมครับ เป็นไฟบวกแล้วก็วิ่งไป วิ่งมานี่ครับ ขึ้นมาตามโครง เข้าแต่ครับ อีกหนึ่งเส้นก็เป็นกาว ส่วนถังลมก็ถังลมเก่าลูกค้านะครับ ก็มาทำใหม่ใส่หัว copper เกจวัดประมาณนี้ครับ แต่เป็นแต่บ้านโป่ง บ้านโป่ง8รูลม ตัวนี้เป็นหัวเติมลม copper ถอดได้ เป็นหัวสวมเร็ว8มิลนะครับตัวนี้ เปลี่ยนออก ปกติจะเป็นหางปลาไหล